ลากตามตัวเลยเนี่ย เรียบร้อย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่เกม crossout กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นอาวุธที่ชื่อว่า Reaper นะครับ เป็นอาวุธ minigun เวอร์ชันอัปเกรดของ Miller ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ใครอยากดูคลิกขวาบนเลย ส่วนคุณสมบัติที่ Miller มีพออัปเกรดเป็น Reaper คุณสมบัตินั้นจะถูกเอาออกจะแทนที่ด้วยการยิงแบบไม่มี overheat หรือยิงแบบปืนไม่ร้อน ปกติอาวุธประเภท machine gun พอยิงไปนานๆ อาวุธก็จะเริ่มร้อนขึ้น พอยิงจนหลอดความร้อนเต็มแล้ว ปืนจะเริ่มระบายความร้อนระหว่างนี้ปืนจะไม่สามารถใช้งานได้ไปสักระยะหนึ่งเลย Reaper เลยหมดกับปัญหานี้แต่ Reaper ก็จะมีจำนวนกระสุนเข้ามาแทนทำให้เราต้องดูจำนวนกระสุนบ่อยๆและยิงเพลินไม่ได้ ถ้ากระสุนหมดมาเนี่ยบอกเลยสวดมนต์ไว้รอเลย ไม่เหมือนกับอาวุธประเภทเดียวกันที่ยิงแบบกระสุนไม่จำกัดเดี๋ยวโกงเกิน แต่ก็มีวิธีเพิ่มกระสุนเหมือนกันคือต้องติดตั้งกล่องกระสุนเข้าไปตามที่เรามีเลย ผมจะติดตั้งแค่ 3 กล่องนะ จะเป็นกล่องใหญ่1และกล่องเล็ก 2 รวมกับกระสุนเดิมที่มากับตัวปืนก็เป็น 1,000 นัด แค่นี้มันก็เพียงพอสำหรับผมแล้ว และข้อเสียอีกอย่างของ Reaper คือป้อมปืนหันช้าครับ เลยต้องเล่นแบบรักษาระยะห่างหน่อย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอาวุธ Reaper โอเคงั้นเราเข้าไปดูกันเลย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว มาไงวะเนี่ย เอาดิ เอาดิ มันบินมาเลยอ่ะเมื่อกี้ โอเคแล้วผมก็เป็นเป้าไง โอ้ปืนผมไม่ยอมให้ใครฆ่าผม โดมินิกเหรอ โดมินิก ผมตาฝาดไปใช่ไหม โอเครวมกันเราอยู่แยกกันเราตายสูตรเดิม ไปผมจะตามโอ้เขามี wind walk ผมก็มีนะแต่ผมไม่ใช้ เจ้าทำอะไรกันวะ ไปแล้วเพื่อนมาช่วยละ ผมไปช่วยเพื่อนคนนี้ดีกว่า โอเคใครพังแล้วเพื่อนสานต่อที่ สวย ออกมาเพื่อนเชี่ยแล้ว เพื่อนผมโดนยำเพื่อนผมโดนยำ มาเพื่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอเคผมเป็นคนโดนเองแล้วทีนี้ เรียบร้อยมาดิเอ้าเพื่อนไม่โอ้โหสารอดกันมาถึงตอนนี้ เอ้าเหลือคันเดียวผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะเพื่อนผมแบบ โอ้โหไล่ซะขนาดนั้น ขอยิงบ้างหน่อยได้ไหม ขอบคุณเพื่อนสำหรับคิว ผมลาดเขาเฉย ลากตามตัวเลยเนี่ย เรียบร้อย ยิงไอ้ตัวไกลๆก่อน โอเค ข้างหน้าเราเป็นรถอะไรผมต้องดูก่อน รถถังชิบหายเฮ้ยแต่เพื่อนเราเยอะไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว แต่เพื่อนมันเยอะกว่าเราต้องกลัวแล้ว ยิงก่อนยิงทีละนี่ก่อน มันจบแล้วอนาคินมันจบแล้วอนาคินตายเถอะขอร้องโอเค เออมีคนกำลังมา มาดิ มา นี่แหละที่ผมพูดถึงมันหมุนช้าอย่างนี้แหละโอ้ว้าวว้าวว้าวปิง แล้วมาปิงถูกจังหวะด้วย จะวินวอล์กเหรอไม่ผมไม่ให้วินวอล์กคุณไม่มีสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีผมเรียบร้อย เบรกก่อน โอ้โหโว้โว้โว้จะทำอะไรเพื่อนผมครับจะทำอะไรเพื่อนผมครับเนี่ย <laughs> มากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง โอ้ยืนนิ่งอย่างนี้เหรอเฮ้ยวัดกันอย่างนี้เลยเหรอ โอเคเสร็จ รีบหลบหาที่หลบเลยรีบหลบไม่งั้นมันยิงอะไรมาสักอย่าง นั่นไง อุ้ยเชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ยเพื่อน โอ้โห ทำอะไรเพื่อนผมครับ เรียบร้อย อะไร โอ้มันจะพีชีพเวรแล้วอย่าเพิ่งระเบิดตอนนี้อย่าเพิ่งระเบิดโอเค ผมแตก What the fuck อะไรผ่านหน้าผมวะน่ะ สวัสดีครับมาวัดกันเลยเนี่ยปืนใครจะเจ๋งกว่ากัน เพื่อนมาช่วยเรียบร้อย <laughs> มาดิเอาใจปะล่ะเมื่อกี้ยังแบบห้าวอยู่เลยฮะ เฮ้ยเพื่อนเอาแล้วตามเพื่อนดีครับแบบนี้ ซัดเข้าไป สวยเพื่อนจบเอ้าเผลอแป๊บเดียวจบละ เปิดศึกรุมระยำเลย โอ้โห กาดให้หมด เฉียด เฉียดไป โอ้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 เล่นอะไรกันเนี่ย ขอเล่นด้วยคน โอเค เกมนี้มันนานจังวะปกติเล่นไม่ถึง2 นาที โอ้ แตกเลยครับแบบนี้เรียบร้อย ลุมโต๊ะจีนเหรอทีนี้ ลุมโต๊ะจีนเรียบร้อย นี่มาแล้วมาแล้วยิงดักเลย แล้วล็อกผมเรียบร้อย เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับเพื่อนผมเยอะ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  เพื่อนผมเยอะเพื่อนผมเยอะเข้ามาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้เพื่อนโดนเพื่อนโดนโอ้โดนเยอะด้วย เอ้า มาตอนไหนวะเนี่ย กาดเข้าไปเพื่อนกาดเข้าไปโอ้ชนหนีทำไมวะ ตัวนี้ก็ได้ เรียบร้อยผมโดนล็อก อ้อ เจ็ดมันทำให้ปืนผมใช้งานไม่ได้ โอ้เรียบร้อย โอ้เพื่อนเราโดนเก็บไปเยอะเลย มาดิ มาดิ มา ยัดก็ตรงนี้เลยยัดก็ตรงนี้เลยยัดก็ตรงนี้เลยมาดิวะเรียบร้อย <laughs> วัดใจกันไปเลย โอ้ อะไรเอ่ย โอเค ค่อยๆยิง ยิงอย่างช้าๆแบบนิ่มนวล อะไรวะเนี่ย โอ้เหี้ย ผมจะเอาตัวนี้ให้ได้ผมจะเอาตัวนี้ให้ได้ โอ้ไม่ได้ละ โอ้อาวุธผมหมดละเหลือผมคนเดียวจบชีวิต เรียบร้อย โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผม